ทุกคนน่าจะว้าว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 แน่นอน
มาเรามาในธีมแบบแฟนตาซีกันแบบฮาโลวีน
หนูเจอน้องจ๋าวันนี้หนูแบบ น้องจ๋า น้องเป็น mermaid
น้องจ๋าแต่งเป็น mermaid พี่เชอร์พูดใช่ไหม พี่เชอร์ spoil เดี๋ยวพี่เชอร์จะได้หยิกฮัลโหล ฮัลโหลอาลีกุลหรือเปล่าคะฝากติ่งน้องเชอร์ได้ไหมคะ น้องเชอร์วันนี้ดื้อมากเลยค่ะ ค่ะน้องดื้อค่ะวันนี้น้อง spoil ไปเยอะมากเลยค่ะ
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอ๊ว Oh baby อย่าเข้ามาทักฉัน ต้องทำตัวยังไง
เย้วันนี้ค่ะ วันนี้เสร็จงานแล้ว แล้วก็แต่งหน้าสวยคาดว่าวันนี้อาจจะมีหลายคนโผล่มาไลฟ์นะคะ เนื่องจากหลายๆคนแต่งหน้าแล้ว <laughs> ทำอะไรกันนะทำอะไรกันนะอ่ะใช่ใช่ใช่เป็นการสปอยถือว่าเป็นการสปอยเลยนะ ทุกคนน่าจะว้าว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 แน่นอน <laughs> โอ้โหป๊อปเปอร์ คนนี้คนนี้รู้ทุกคนไปถามได้ คนนี้รู้ค่ะสปอยอะไรนะ เขามีถ่ายเก็บไว้เต็มไปหมดเลยอะทุกคน ว้าวรอเลยฝากด้วยนะคะ สปอยนิดนึงเหรอเขาสปอยได้เหรอไม่ได้ สปอยแล้วไงเฮาเฮาเดี๋ยวทุกคนก็รู้ เดี๋ยวก็ออกมา เนี่ย วันนี้ได้เจอบางส่วนนะฮะก็กอดกอดแกนคิดถึงกัน <laughs> ทุกคนจะต้อง แน่เลย ถามป๊อปเปอร์แล้วกันค่ะไปให้ป๊อปเปอร์สปอยแล้วกัน เอา react ป๊อปเปอร์ไปนะคะแล้วป๊อปเปอร์มาไลฟ์นะ ไปให้ป๊อปเปอร์ทำ react ของตัวเองด้วยป๊อปเปอร์ของตัวเองก็น่าจะใช่ย่อยอยู่ เดี๋ยวหนูหลุด <laughs> จริงๆ คนอื่นก็ใช่ย่อยกันนะคะวันนี้แต่ละคนนะหนูว่าสวยมากแบบน้องจ๋าหนูเจอน้องจ๋าวันนี้หนูแบบ น้องจ๋า น้องเป็น mermaid น้องสวยมาก
Hi ต้องให้อะคนนี้ เฮ้ย มายู คิดถึงมายูมาก คือแบบไม่ได้เจอเพื่อนเลย ไม่เห็นหน้าเพื่อนเลย ไม่ได้เจอเพื่อนเลย คิดถึงเพื่อนมาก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 งานเดียวกับพี่เชอร์หรือเปล่า ไม่ได้ไปไหนเลยเฮ้ยพี่เชอร์ทำอะไรอะพี่เชอร์ทำอะไร ไม่ได้ไปไหน ทุกคนหนูไม่ได้ไปไหนหนูแต่งหน้าอยู่บ้านนะคะหนูแต่งหน้าอยู่บ้านทุกคนไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> เนียนปะ ทุกคนจะสงสัยอะไรกัน อุ้ยตายแล้วฟ้าร้อง เธอคือฉันโกหกจนฟ้าร้องเหรอหรืออะไรอะพี่เชอเพิ่งมาไลฟ์แล้วหลุด spoil งาน อ้าว อ้าว พี่เชอจะหลุด spoil งานเหรอ ไม่ได้ ไม่ทุกคนคือหนูแต่งหน้าอยู่บ้านจริง ๆ แบบตื่นมาแล้วก็มีความรู้สึกว่า เออวันนี้อยากขยันแต่งหน้าหน่อยละกันระวังฟ้าผ่า จริงเธอฉันกลัวมากเมื่อกี้ไม่เนี่ยเขารู้กันหมดแล้ว บ้าบอถ่ายทำอะไรไม่มีเลย สบายอะไรไว้ตายละ หรือว่าฟ้ารู้ว่าฉันโกหกก็ตาวิ้งไปสิคะ แต่งหน้าอยู่บ้าน จริงก็แบบ แต่งให้กำแพงมันดูว่าเราสวยแค่ไหน จริงเวลาเดินผ่านหน้ากระจกก็อู้ คนหรือนางฟ้าตกใจ วิญญาณโลกหน้าจริง ไม่เพราะว่ามันแดดอุ๊ย คือก็จะบอกว่าวันนี้มันแดดจ้าเลยอะ แดดไม่จ้าทุกคนเราอยู่ในบ้านแดดไม่จ้าเลยเราอยู่ในบ้านร่มๆถ้าหยุดพูดถึงเรื่องงานก่อนเพราะฉันจะโป๊ะนะจ๊ะอ่ะเราย้อนกลับไปเรื่องอื่นเถอะนะขอร้องยกมือไหว้ก็ได้น้องจ๋าแต่งเป็น mermaid พี่เชอพูดใช่ไหม พี่เชอ spoil เธอพี่เชอ spoil ไปแล้วอะอ่ะงั้นหนูพูดให้ก็ได้ทุกคนก็คือจริงๆแล้วอะหนูว่าแต่งเป็นเมดูซ่าคือเรามาในธีมแบบแฟนตาซีกันแบบฮาโลวีนใช่ไหมวายุอะแบบไหนๆก็พูดแล้วพูดเลยแล้วกันแบบเรามาในธีมฮาโลวีนแหละทุกคนก็ก็แบบว่าต่างคนต่างก็แบบเป็นตัวละครในนี่ไง ในตัวการ์ตูนไงแบบว่าหนูเป็นเมดูซ่าอะไรอย่างเงี้ย นี่เห็นปะเห็นผมหยักๆปะเป็นเมดูซ่าเธอแต่งเป็นฮาร์ลีควีนเฮ้ยทุกคนมายูเป็นฮาร์ลีควีนสวยมากเธอต้องไปดูมายูเป็นฮาร์ลีควีน จริง <laughs> ใช่มายูเป็นฮาร์ลีควีนถูกต้องใช่เลย จ๋าแต่งเป็น mermaid ถูกน้ำใสเป็นเมดูซ่าคือตอนนี้คือทุกคนอ่ะจะแบบว่าเป็นแบบเป็นตัวละครในในหนังเอาอะไรมันไม่เลิศอ่ะจริงเธอมันเลิศ มันเลิศมากมีใครแต่งเป็นจูออนไหมคือจริงๆแล้วแบบคนไหนที่แต่งหน้าไม่ทันเขาก็ให้เข้าเซตเลยก็เป็นจูออนได้นะจ๊ะถึงแมทพี่จะเป็นโพไซดอนเลยเหรอ <laughs> ว่าไปเรื่อยทุกคนว่าไปเรื่อยแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมเชื่อใจหนูได้ทุกคนทุกคนมองตาหนูทุกคนมองตาหนู ทุกคนมองตาหนู <laughs> ก็โบกแป้งไปเลยสิคะจริงแต่จริงๆนี่คิดถึงเพื่อนจริงนะแบบว่าเมื่อไหร่เราจะได้กลับมาเจอกันนางโควิดนางโควิดตัวดีเนี่ยเดี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะโทรหาโควิดเดี๋ยวจะคุยกันตุตัดตุตัดเลยเนี่ยเดี๋ยวก่อนแต่งหน้าถ่ายรูปจริงๆไม่มีใครเชื่อเลยอะไรอ่ะมายูเราดูเป็นคนไม่แบบไม่จริงใจหรอทำไมไม่มีใครเชื่อเราเลยอ่ะมายูเราดูไม่จริงใจจริงๆหรอทำไมไม่มีใครเชื่อเราอ่ะบ้าบอบ้าน่ะเธอโปะไงวันนี้ไม่มีงานค่ะทุกคนหนูแต่งหน้าอยู่บ้านเฉยๆอ๋อไม่หนูตั้งใจมาไลฟ์ หนูตั้งใจแต่งหน้ามาไลฟ์ทุกคนเป็นเซอร์ไพรส์ปกติเราไม่ได้ค่อยปกติหนูไม่ค่อยได้แต่งหน้าแบบแต่งหน้าแบบเต็มๆมาไลฟ์ไงกลัวแฟนคลับจะลืมหน้าตาสวยงามของหนูไป <laughs> เธออย่าถามเยอะดีฉันคิดไม่ทันอ่ะฉันจะแก้ทำเป็นเชื่อก็แล้วกันนะ เชื่อเหอะพูดไปขนาดนี้แล้วอ่ะเชื่อเหอะขอร้อง นะพี่เชอบอกว่าไปเจอน้องๆมาด้วย เดี๋ยวพี่เชอจะได้หยิกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเลยตุดตัดตุดติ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 ดแบบ ฮัลโหลฮัลโหลอาลีกุลหรือเปล่าคะ ค่ะพอดีฝากติ่งน้องเชอได้ไหมคะน้องเชอวันนี้ดื้อมากเลยค่ะ ค่ะผู้ปกครองฝากดูแลด้วยนะคะ ผู้ปกครองดูแลน้องเชอด้วยนะคะ ค่ะน้องดื้อค่ะวันนี้น้อง spoil ไปเยอะมากเลยค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะหยิกเลยค่ะหยิกพุงเลยค่ะค่ะคุณครูฝากด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ พอแฟนคลับปั่นเฮ้ยจริงปะจริงเหรอแฟนคลับปั่นฉันเหรอปกติเธอมาหน้าสดฉันไม่เชื่อโอ้ยก็บอกว่าเราแบบตั้งใจ เอกการแสดงละหนึ่งไม่จริงๆทุกคนหนูอะจบไอ้นี่มาจบนิเทศ จริงอันนี้ที่เรียนวิทยาศาสตร์อยู่คือเรียนแบบว่าเรียนซ้ำเพื่อความสนุก จริงๆเกิดมาก็แม่ก็พูดเลยว่าอุ๊ยเด็กคนนี้เรียนนิเทศแน่นอนเอกการแสดงหนึ่งปั่นจนโป๊ะใครโป๊ะฉันโป๊ะค่ะ สุดไม่เชิงไม่ได้บอกอะไรเลย กำนะ เราเรียนซ้ำเพื่อความสนุกจริงเธอจริงเชื่อเราหน่อยเถอะไหว้ก็ได้ นะ topic วันนี้ไม่มีอะไร แค่สวยก็เลยมางงปะก็คือแบบรู้สึกว่าวันนี้ฉันหน้าตาดีแบบเดินผ่านกระจกแล้วแบบความงามที่เราเห็นในกระจกอะทุกคนต้องได้เห็นอะงงปะแบบมันเป็นความงามที่แบบมันต้องแบบให้ทั้งโลกได้รู้ว่าเรางามขนาดไหนแบบเนาะก็เลยมาไลฟ์ ทำไมฉันไม่ไลฟ์ใน IG นะนั่นน่ะสิตอนแรกฉันว่าจะไลฟ์ใน IG อยู่เธอฉันพูดเลยนะว่าวันนี้อาจจะมี member มาไลฟ์หลายคนอยู่ <laughs> เพราะว่าใกล้สิ้นเดือนแล้วใช่สักพักพี่เป้ก็มาเอ้ย มายูไม่ได้ทำงานอยู่มายูอยู่ข้างนอกทุกคนคือคนเราอ่ะมันออกไปข้างนอกก็แบบออกไปซื้อข้าวอะไรอย่างงี้ก็ได้ปะจริงมายูตอบเขาไปว่าออกไปทำอะไรแบบซื้อข้าวพี่น้ำหนึ่งก็อยู่หอคนเราไม่จำเป็นต้องอยู่หอกันแบบเขาอยู่หอเขาอาจจะแบบคิดถึงเพื่อนก็ได้ใครจะไปรู้หยุดหยุดหยุดเดาหยุดเดาได้แล้วยิ่งพูดยิ่งเลิ่กลั่กจริง ไม่เธอเอางี้ดีกว่าคือเราต้องจบเรื่องการ spoil ที่ตรงนี้
บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันนะคะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.